ไปเดอร์แมนมาแล้วเย้ดีใจไหมแม่ซื้อให้เย้ ก็จะดีใจเลยเลย
นี่คืออะไร
ที่แปลงร่างกันดิ
ว้าวมันเป็นยังไงบ้างนี่ลูกแม่ไม่รู้จัก
มันใส่แขนไงแล้วมันร่วงแล้ว
อ่ะมันร่วงแล้วนี่
ที่ใส่แขนใหญ่ไงเอาอย่าง
มันคืออะไรบ้างนี่
ใหญ่ ใหญ่สไปเดอร์แมน
อันนี้ถุงมือเหรอ
ใช่ใส่ถุงมือก่อน
เออใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือก่อนโอ้ดีใจดีใจดีใจที่แปลงร่างสไปเดอร์แมน
ปิกาจู
อะไรร่วงเมื่อกี้นี่ดูให้น้องหน่อยลูก
อ่ะใส่ถุงมือก่อน
อะไร แต่
ใส่ถุงมือก่อน
มันใส่ถุงมือก่อนอะไรร่วงลงข้างล่างน่ะ
มันมีใยใช่ปะ
มันมีใยดิ
อ่ะเอาข้างไหนถนัด
ดีใจไหมดีใจ
ดีใจดิแม่ซื้อให้ดูสิโอ้โหใยสไปเดอร์แมน
เออ เอามือมาเอามือมา แม่ใส่ให้
เราใส่ถุงมือก่อน
ไม่ใส่ถุงมือ
โอ้ยมันจะใยได้เหรอ
โอ้
รถจะพัง
โอ
โอ้ยใย้มันจะพุ่งรถจะพัง
เออรถจะพัง ถือไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปใส่ตรงบ้านนะ
สุดยอด การเล่นสงกรานต์อำเภอท่าบ่อครับอำเภอท่าบ่อ พระเจ้าเรียนกันน้อยมวน เจ้าเรียนสงกรานต์กันนี่เข้าสู่ท่าบ่อ เมืองท่าบ่อ
โอ้ใส่รถน้ำแข็งเลยบ่
เย็นจ่อยเนี่ย บ้านเฮาเนาะ
อยากแป๊ะได้ใช่ไหม
พออยากนั่น พออยากบายแก้มแม่
โอ้ย
เบิ่งจากข้างนอกแม่คือทรงผู้งาม
เบิ่งป๊าดนี่แม่ ม่วนครับม่วนโอ้สงกรานต์
บรรยากาศท่าบ่อ ยังบ่ทันได้ฮอดเมืองท่าบ่อได้หนิอยู่บ้านๆอยู่
ไปมาหาจังหวัด ปีนี้ นี่ตั้งแต่หมองมนๆนะสิบอกให้พี่น้องสงกรานต์บ้านเฮากลับขึ้นมาอีกแล้ว
ม่วนๆกัน
ม่วนแบบทุกจังหวัดทุกอำเภอเลย
มันอัดอั้นมาหลายปี
แมนโอ้โหไปมาหนองคายเมื่อคืนนี่แห่งสุดยอดเลยครับในเมืองหนองคาย
โอเคแล้วเจอกันโอเค
แทบจะออกบ่ได้เบิ่งรถดูหุ่นคนมาผมสิเข้าไปในเมืองท่าบ่อสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้แหละ <laughs> ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องไอ้ส้มไหมไทยมีแฮงวิ่งสร้างเซอร์ไป เก่าๆมาแล้วครับบรรยากาศเก่าๆดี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 เห็นบ่ โอ้ดีดีทำไมผมเป็นหนุ่มผมจังซี่ล่ะผมมากมัก บรรยากาศเก่าๆนี่
เป็นหนุ่มเมื่อครั้งจากปี
สงกรานต์แม่น
60 ปีที่แล้วเหรอ
ห้วย 40กว่าปีที่แล้วพู้นแล้ว30 40 30
ประมาณ 50 ปีที่แล้ว
บรรยากาศนี่แล้วพุ่นน่ะโอ้รถจอดเป็นทิวเลยครับเล่นกันครับพี่น้อง นั่นนี่แค่อยู่ดอนขมนี่ยังบ่เข้าท่าบ่อได้นี่ เหลือเข้าท่าบ่ออีกตั้งหลายกิโลเนาะ
เออ
เอาเนาะ พุ่นเห็นว่าเขาเจ้าจอดเล่นน้ำกันพูนสาดไปเบิ่งดูตอม เติมน้ำมีหม่องบริการขายน้ำ
เออแบบนี้แหละโอ้ยคิดถึงตอนสมัยเด็ก
มีหม่องบริการขายน้ำขายซาเลี้ยงแถวซื้อน้ำพุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้หุ่น นี่เขาเจ้าสิเข้าไปบนผือนี่นี่ ออกจากท่าบ่อมานี่นี่สุดนี่ เวียนมาจากหนองคายพุ่นแล้วมึงส่งสิเข้าบนผือเกี่ยวออกไปพุ่นแล้ว พุ่นน่ะมึงดูรถอ๋อสุดยอดครับ บรรยากาศ โอ้โคตรเท่ โอเค โอเคโอเค ยอดไหม วันนี้วันที่14ใช่ไหมลูก วันที่14เมษาพ่อมากินพากินนี้ KFC ที่ท่าบ่อ
ไป
โอท็อปกินด้วยลูกตั้งใจกินด้วยอย่าเอาเท่อย่างเดียว เอาแต่เท่อย่างเดียวหนูอ่ะ
ชิมไหม
แม่ก็กินอะไรทูน่า
สลัดทูน่า
ทูน่าสลัดทูน่า
หอม
กินแล้วก็ผอมอย่างนี้นะอย่ากินนะพี่น้องเอ้ยถ้ากินผอมอย่างนี้นะ พี่กับน้องป้อนกัน รักกันดีแต่สักพักก็ตีกันละ <laughs> เอาอ้ำ เร็วๆ เอาส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระคู่มือก็ไม่ได้ไปวัดไปว่าตัวนี้ เอาเทเลยลูกโอ้
เอาอีกไหม นะเอาอีกอันนี้ ของหนูปัง
เอาเร็วๆ
ปังไทย ของหนูวันอังคาร อยู่ทำลูกเต้นเลย เอามึงทำเต้นใจไทยดังเนอะ อ้าวลูกครับ ย่ำลูก
ได้ตังค์เว้ยได้นอน ได้ตังค์ คน
แม่มันเอา
ถ่ายเร็วๆเราตั้งแล้วมันทั่วถึงทุกคนน่ะ
ให้มันทำเป็นกล้องหลังไม่ได้อะ
ใส่กล้องหน้าไหมผม
ตามด้วยลูกชาย ลูกชาย อาจอยโย่ มันในรถ <laughs> นะครับ
เอายิงลูกยิง ยิงใหญ่ ยิงใหญ่ ยิงเลย ยิงเลย
เออ ต้องกินของบ่าย 4 โมง พาบักอันนี้ไปกิน
KFC กินก็บ่ได้ยังวะ อิ่มหลายไอ้ตอม สไปเดอร์แมนยิงใหญ่ไม่เป็น นั่นเห็นไหมพี่ภูยิงเป็นน่ะ สไปเดอร์แมน เอาอันนี้วิดีโอนี่หว่าโจย โอ้โห โคตรเท่ โอเค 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 ยอดไหม วันนี้วันที่ 14 ใช่ไหมลูก วันที่ 14 เมษาพ่อมากิน พากิน KFC ที่ท่าบ่อ โอท็อปกินด้วยลูก ตั้งใจกินด้วย อย่าเอาเท่อย่างเดียว เอาแต่เท่อย่างเดียวหนูอ่ะ แม่ก็กินอะไร ทูน่า
ค่ะ ทูน่า
ทูน่า สลัดทูน่า
ผอม
กินแล้วก็ผอมอย่างนี้นะ อย่ากินนะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินผอมอย่างนี้นะ พี่กับน้องป้อนกัน รักกันดี แต่สักพักก็ตีกันละ <laughs> เอาอ้ำ